โกลเด้น รีทรีฟเวอร์ เป็นสุนัขพันธุ์ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมอย่างสูง มีขนสวยงามสีทองเป็นเอกลักษณ์ต้นกำเนิด สุนัขพันธุ์โกลเด้น รีทรีฟเวอร์ถูกสร้างขึ้นในสกอตแลนด์ในศตวรรษที่ 19 โดยนายอดัม ฟอร์ไซซึ่งมีชื่อเสียงว่าลอร์ดทวีโดมัสมีเป้าหมายในการพัฒนาสุนัขพันธุ์ที่เหมาะสำหรับการส่งคืนเกมล่าจากน้ำและปรับปรุงสุนัขพันธุ์สำหรับการล่าป่าที่มีอยู่ ลักษณะภายนอก สุนัขพันธุ์โกลเด้น รีทรีฟเวอร์เป็นสุนัขขนาดกลางถึงใหญ่มีกายสภาพแข็งแรงขนสวยงามสีทองคำที่มีคลื่นและยาวถึงหู มีใบหน้าที่น่ารักและเคลื่อนไหวอย่างเป็นสง่า นิสัย สุนัขพันธุ์นี้เป็นมิตรและแสดงความรักอย่างสูง สามารถสอดคล้องกับสมาชิกในครอบครัว สัตว์เลี้ยงอื่นๆและเด็กๆได้ดี สุนัขพันธุ์โกลเด้น รีทรีฟเวอร์ มีความเชี่ยวชาญในด้านสติปัญญาสูงและการฝึกสอนเป็นไปอย่างง่าย การใช้งาน ตั้งแต่ต้นตอสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการล่าเกมและส่งคืนในน้ำ ทำให้พันธุ์นี้เหมาะสำหรับการล่านกน้ำและกีฬาสุนัข อย่างไรก็ตามเนื่องจากนิสัยที่ดีและสติปัญญาสูงในช่วงเวลาที่ผ่านมา พวกเขากลับกลายเป็นสุนัขเลี้ยงที่เป็นที่นิยมในครอบครัว การออกกำลังกายและการฝึก สุนัขพันธุ์โกลเด้น รีทรีฟเวอร์เป็นสุนัขที่กระฉับกระเฉงและต้องการออกกำลังกายอย่างเสมอตามความเหมาะสม การพาเดินเดินทุกวัน การเล่นเกมและการกระตุ้นทางปัญญาผ่านการฝึกสอนเป็นสิ่งสำคัญในสุขภาพของพวกเขา พวกเขาตอบสนองต่อการฝึกสอนด้วยวิธีการกระตุ้นบวก สุขภาพ โดยทั่วไปสุนัขพันธุ์โกลเด้น รีทรีฟเวอร์เป็นสุนัขที่แข็งแรงแต่อาจมีโรคสุขภาพที่มาจากพันธุกรรมบางประการ เช่น โรคกระดูกสะโพกเสื่อมและโรคตา การตรวจสุขภาพจากสัตวแพทย์อย่างเป็นระบบและการมีสภาพแวดล้อมในการดูแลเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับสุขภาพของพวกเขา อายุเฉลี่ยของสุนัขพันธุ์โกลเด้น รีทรีฟเวอร์คือประมาณ 10-12 ปี โดยการดูแลสุขภาพและการจัดการที่เหมาะสมพวกเขาสามารถมีชีวิตอยู่นานขึ้นและมีสุขภาพที่ดีกว่า สุนัขพันธุ์โกลเด้น รีทรีฟเวอร์ เป็นสุนัขที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในฐานะสัตว์เลี้ยงในครอบครัวเนื่องจากลักษณะที่น่ารักและนิสัยที่ดี อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญคือต้องพิจารณาความรับผิดชอบในการเลี้ยงสัตว์และการให้การดูแลอย่างเหมาะสม หากคุณตัดสินใจเลี้ยงสุนัขพันธุ์โกลเด้น รีทรีฟเวอร์เข้าสู่ครอบครัวนี่เป็นประสบการณ์ที่จะให้ความสุขและเต็มใจเป็นอย่างมาก